เคยไหมคะที่บางทีทำอะไรออกไปแล้วรู้สึกว่ามันเขินอายมันไม่รู้จะพูดอะไรต่อดี มันทำอะไรไม่ถูกแล้ว วันนี้ครูนิคมีประโยคภาษาอังกฤษที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกหายเขินไปได้นิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเผลอทำเสียงแปลกๆออกมา เช่น อาจจะเป็นเสียงเรอ อาจจะเป็นเสียงผายลม หรืออยู่ดีท้องอาจจะร้องขึ้นมาในขณะที่ทุกอย่างมันเงียบ เราสามารถพูดคำง่ายๆได้ว่า excuse me excuse me ที่มันแปลว่าขอโทษนั่นแหละค่ะ มันก็สามารถช่วยลดความเขินลงไปได้นิดนึง เหมือนว่า เอ้ย ฉันรู้ตัวแล้วนะว่าฉันทำอะไรออกไป แต่นิดนึงค่ะ เวลาที่มีคนจามเนี่ย เคยได้ยินไหมคะว่าฝรั่งเขาชอบพูดคำว่า bless you หรือ God bless you ซึ่งสองคำนี้เนี่ยจะหมายถึงพระเจ้าคุ้มครองนะ ทำไมฝรั่งถึงพูดแบบนั้น ก็เพราะว่าเวลาที่เราจามเนี่ยสมองของเราเนี่ยมันจะหยุดทำงานไปเสี้ยววินาที มันหมายถึงปฏิกิริยาที่ไม่ค่อยดีต่อร่างกายเท่าไหร่ พอเราจามออกมาฝรั่งก็มักจะอวยพรว่าขอให้พระเจ้าคุ้มครองเธอนะ ต่อไปค่ะสถานการณ์ที่สองก็คือเราเนี่ยบังเอิญทำของหล่นโดยไม่รู้ตัวโดยบังเอิญโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วมันหกมันเลอะหรือมันตกแตกก็ตาม เราสามารถพูดได้ว่า I'm so clumsy I'm so clumsy ก็คือฉันเนี่ยมันซุ่มซ่ามจริงๆเลย เป็นการอุทานที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกแก้เขินดีกว่าไม่พูดอะไรเลยค่ะ หรือเราสามารถพูดเป็นประโยคได้ว่า I can't believe I did that I can't believe I did that ก็คือฉันเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันทำสิ่งนี้ลงไปได้ จะเป็นการแก้เขินอีกวิธีหนึ่ง หรือถ้าเกิดว่าการกระทำตรงนั้นมันทำให้พื้นเลอะสกปรกแบบนี้เราก็สามารถพูดได้ว่า let me get some napkins let me get some napkins ก็คือเดี๋ยวฉันไปเอาผ้ามาเช็ดก่อนนะ หรือถ้ามันเกิดความเสียหายในชนิดที่ว่ามันจะต้องมีการชดใช้ ไม่สามารถทำให้มันกลับมาเป็นรูปเดิมได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถแสดงความรับผิดชอบออกไปได้ว่า I would like to pay for it to be repaired I would like to pay for it to be repaired ฉันเนี่ยจะจ่ายค่าเสียหายหรือค่าซ่อมของสิ่งสิ่งนี้ให้เอง ต่อไปค่ะสถานการณ์ถัดไปเคยไหมคะที่ลืมชื่อใครบางคนทั้งๆที่เขาเพิ่งจะบอกมา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันดูเขินๆนิดนึงเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยตั้งใจฟังหรืออะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นเราสามารถแก้เขินได้ด้วยคำพูดนี้ค่ะ This is so embarrassing but I can't seem to remember your name. This is so embarrassing but I can't seem to remember your name. คือจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่าอายมากเลยนะ ที่ฉันจะบอกคุณตรงๆว่าฉันเหมือนจะจำชื่อคุณไม่ได้เลยอะอันนี้ก็จะเป็นประโยคที่ดูแก้เขินแล้วก็อาจจะทำให้คู่สนทนาของเราเนี่ยเขาจะไม่โกรธเราด้วยนะคะ ต่อไปค่ะสถานการณ์ที่สี่ก็คือสถานการณ์ที่บางครั้งบางทีเนี่ยเราอาจจะหลงลืมหน้าที่ตัวเองไปโดยที่มีคนมาเตือนเราแต่เราก็ยังบอกไม่ได้ว่าหน้าที่ของเราที่เราลืมไปเนี่ยมันคืออะไร เราก็สามารถหลีกเลี่ยงได้โดยการพูดว่า Let me get back to you on that. Let me get back to you on that. ก็คือเดี๋ยวฉันเนี่ยจะติดต่อกลับไปอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวขอไปคิดก่อน เป็นการหลีกเลี่ยงความบกพร่องในการหลงลืมหน้าที่บางอย่างไป คนเรามันก็ลืมกันได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ ก็คือเวลาที่เราทำข้อผิดพลาดที่มันดูน่าอับอายมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จำให้แม่นเลยนะคะ I don't know what I was thinking. I don't know what I was thinking ก็คือฉันไม่รู้ว่าตอนนั้นฉันกำลังคิดอะไรอยู่ถึงทำสิ่งนั้นลงไป เพราะฉะนั้นอันนี้จะสามารถใช้ได้กับทุกสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกเขิน รู้สึกไม่มีคำอธิบายใด ๆ ดีกว่าเก็บไว้เป็นความเงียบนะคะ And that's it for three minutes today. ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอของครูนิก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้เป็นกำลังใจครูนิกด้วยนะคะ บ๊ายบาย.